ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอถึงกับล้างบางกันเลย เผยชื่อ หก แข้งที่แมนยูของรังนิกเตรียมจะโละช่วงปีใหม่นี้ โดยกันที่ทางราล์ฟ รังนิกนะฮะกุนซือแมนยูตกเป็นข่าวเตรียมจะปล่อยนักเตะทั้ง หก ราย ออกจากทางโรงละครในความฝันในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยกันที่ทางเดลิเมลนะฮะสื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นมีแผนที่จะลดนักเตะชุดใหญ่ทั้ง หก ราย ออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเดือนมกราคมนี้ สำหรับทางรังนิกเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของปีศาจแดงด้วยสัญญาจนครบฤดูกาลพร้อมนั่งเก้าอี้ตำแหน่งที่ปรึกษาอีกสองปี และตามการรายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนผู้ดีระบุเลยว่ารังนิกนั้นมีแผนที่จะปรับปรุงทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยจะมีทั้งการปล่อยนักเตะออกไปทั้งแบบยืมตัวและขายขาดเพื่อเปิดทางให้กับนักเตะหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามาเพื่อเพิ่มคุณภาพให้กับทีมในครั้งนี้ ท่านี้นักเตะทั้งหกรายนะฮะที่อยู่ในช่วงข่ายจะถูกรังนิกเนี่ยปล่อยออกจากทีมประกอบไปด้วยอองโตนี่มาซิยานขายขาดมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดขายขาด ดีนเฮนเดอร์สันแบบยืมตัวฟิลโจนขายขาดควรมาต้าขายขาดและก็อามัดยินโรแบบยืมตัวในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้หกนักเตะนะฮะขี่คอกันออกจากทางทีมแมนยูในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้นะครับต้องรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งเรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผ่านผีได้ไหมโซเรสเปิดใจหลังแอตเลติโกมาดริดจับติ้วชนแมนยูในศึกแชมเปี้ยนลีก โดยหลุยส์โซเรสนะฮะหัวหอกจอมฟันเฉาะของตราหมีแอตเลติโกมาดริดเปิดใจหลังรู้ผลจับฉลากของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าต้นสังกัดของเขานั้นต้องพบกับทางปีศาจแดงแมนยูในรอบสิบหกทีมสุดท้ายในครั้งนี้ โดยกันที่ทางหลุยส์โซเลสนะฮะกองหน้าอุรุกวัยของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนเปิดใจถึงคู่แข่งอย่างทางปีศาจแดงแมนยูของเราทีมในศึกบอลภารกิจว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแต่ก็เชื่อมาว่าต้นสังกัดของเขาเนี่ยจะผ่านไปได้ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ โดยทางหลุยส์โซเลสได้เผยผ่านแมนเชสเตอร์มาว่าเป็นหนึ่งในทีมดีที่สุดแล้วในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เดี๋ยวเขาได้บอกต่อไปอีกว่าผมดูการจับสลากครั้งที่สองแล้วแน่นอนว่าหากคุณต้องการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกคุณก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดในครั้งนี้ซึ่งแมนยูนั้นเป็นหนึ่งในทีมดีที่สุดแล้วแต่เรานั้นจะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กับผลงานที่ดีที่สุดนะฮะเท่าที่เป็นไปได้ในครั้งนี้ ซึ่งแมนยูนั้นจะพบกับทางแอตเลติโกมาดริดในเกมเลกแรกของรอบสิบทีมสุดท้ายที่เมืองหลวงของสเปนในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้านั่นครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจกับทางแมนยูกันด้วยครับรู้สึกว่าเจ้าหนุ่มฟันเฉาะโซเลสนี่บอกว่าเดี๋ยวเจอกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ รังนิกสไตล์แมนยูไม่ง้อป็อกบาจอจะเซ็นมิดฟิลด์สุดฮอตเข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ โดยแมนยูนั้นตกเป็นข่าวให้เขาสนใจในตัวบูบาค่ากามาร่ากองกลางเฟรนช์แมนของมักเซโดยพร้อมที่จะเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหลังนักเตะนั้นกำลังจะหมดสัญญาพอดิบพอดีและก็ราฟรังนิกมองว่าแข้งรายนี้ทดแทนป็อกบาที่ไม่ต่อสัญญาได้อย่างแน่นอนจากการรายงานของทาง เดลี่เมล ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ในครั้งนี้ หลังจากที่ทางปอลป๊อกบาคนนี้ยังไม่ยอมคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนยูเสียทีนะฮะและคาดว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะย้ายออกไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าล่าสุดทางราฟรังนิกนายใหญ่คนใหม่ก็ได้ให้ทีมงานไปดูฟอร์มของกองกลางจากทางมักเซคนนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งผลงานของเจ้าตัวในการสร้างผลบอลเนี่ยให้กับยอดทีมแดนน้ำหอมถือว่าเข้าตากรรมการเป็นอย่างมากในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนอกจากทางแมนยูแล้วยังมีอีกหลายสโมสรที่แอบจะเลแข้งไว้สองปีรายนี้เอาไว้นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิก จูเวนตุสและก็บาร์เซโลนาทว่าปลายหลังนั้นอาจจะต้องเช็คกันหลายขั้นตอนโดยเฉพาะเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยของทีมงานอีกครั้งทั้งนี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาการรายงานระบุเลยว่านิวคาสเซิลกับทางวูฟเคยแอบมาขายขนมจีบน้องเอาไว้ก่อนแล้วทว่าเจ้าตัวนั้นไม่เล่นด้วยนะฮะเพราะต้องการก้าวใหม่ในชีวิตการค้าแข้งที่ดีกว่าเดิมในครั้งนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าเจ้าหนูคนนี้จะเสร็จรับหลังนิกจริงๆไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ FREDINHO ยังไงอย่างนั้น เรามาพูดถึงคำว่าเทพเนี่ยสำหรับผู้เล่นของแมนยูนั้นและในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเหนือดุจเทวดานะครับแต่หมายถึงผู้เล่นที่มีอัตราความอินดี้สูงเกินกว่าจะมีสิ่งชีวิตที่เรียกว่าคนอย่างเราๆเนี่ยจะเข้าใจได้แถมยังวางตัวเหนือคำว่าวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นพูดง่ายๆก็คือเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นั่นแหละครับเพราะผู้เล่นระดับเทพของแมนยูนั้นพร้อมแปลงร่างเป็นมารได้แบบไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นตลอดเวลาในการเล่นเกม ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ทางแมนยูนั้นเปลืองอำนาจในเมืองหลวงลูกหนังจากการดูแลของทางอเล็กเฟอร์กูสันขุนพลปีศาจแดงของคุณป๋าแทบทุกชุดมักจะมีดาวเตะระดับเทพจุติลงมาให้เห็นอยู่เป็นประจำตัวอย่างเช่นห้าเบญจเทพนะฮะ อย่างทางมิกาเอลซีเวสจอห์นโอเช ดาเรนเฟชเชอร์คีรันริชาร์ดสันและก็บุตรแห่งความชิบหายใบป่วงอย่างทางเวสบาวแต่ที่ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งตลอดกาลก็คงจะเป็นใครไม่ใช่ได้นอกจากเขาคนเดียวเท่านั้นซึ่งดาวเตะที่มีความเหนือมนุษย์มากนะฮะเสียจนได้รับสมญานามมาว่าท่านมหาเทพอย่างทางแดนนี่เบลแบ็ก แล้วพวกตัวเทพเหล่านี้ต่างประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ทางภารกิจมาได้มากกว่ายอดดาวเตะอย่างทางหลายๆคนที่ผ่านมาเอาเป็นว่างานนี้สะสมเหรียญชนะเลิศเอาไว้จนทะลักตู้โชว์ก็แล้วกันซึ่งเฟร็ดนั้นสถาปนาตนเองเป็นดาวเตะระดับเทพนับตั้งแต่ขายวิญญาณให้กับทางปีศาจแดงใหม่ๆเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า โดยเลื้อยตูดมาที่โรงละครแห่งความฝันพร้อมทางดีโก้ดาโลดและก็นายประตูมือสามอย่างทางลีแกรนในรายการที่เบื้องบนของแมนยูผิดพลาดเรื่องการเสริมทัพอย่างหนักในตรงนั้น เพราะแทนที่จะต่อยอดให้กับทีมแข็งแกร่งขึ้นหลังจากคว้าอันดับสองของทางภารกิจ พวกเขากลับไปเอาผู้เล่นที่จัดอยู่ในประเภทไขวะ มาให้โชเซ่ มูรินโญ่แค่สามตัวซะอย่างนั้น โดยงานนี้ในสายตาของผมเนี่ยเฟร็ดนั้นจัดเป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่ที่มีคำจำกัดคำว่า box to box อะไรทำนองนั้น คราวคือคุณจะเอาตัวรับก็ไม่เชิง จะเป็นตัวรุกก็ไม่ชัด อาศัยความขยันทุ่มเทมีวินัย และก็ใฝ่คุณธรรม ในการวิ่งขึ้นลงอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จึงโผล่ไปได้ทุกที่บนฟลอร์ย่า โดยจับบอลลงมาก็จ่ายไปง่ายๆ เน้นการจ่ายแนวกว้างมากกว่าแนวลึก พลางประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม ช่วยให้เกมมีความไหลลื่นซะมากกว่า จุดเด่นอยู่ที่ความคล่องตัวและก็ตีนไวตามลีลาบราซิเลียน โดยเกมรับเนี่ยก็ไม่หนักหน่วง เหมือนวงภูผาถล่มทลายสักเท่าไหร่นัก แถมข้อเสียของเขาที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือแรงปะทะ ด้วยความที่เป็นผู้เล่นสายพันธุ์แซมบ้าขนาดกระทัดรัดนะฮะ เขาบอบบางเกินกว่าที่จะเป็นตัวรับที่สามารถบดขยี้หรือบี้กับคู่แข่ง พลังทำลายเกมได้อย่างสิ้นซากแบบนี้ ขณะที่เกมรุกก็ไม่โดดเด่นเป็นสง่าอะไรมากมาย ไม่ค่อยเห็นการผ่านบอลแบบเหนือชั้นสักเท่าไหร่นัก และนานๆทีถึงจะค่อยขึ้นไปสับไกลยิงทีหนึ่ง สมัยที่ทางนารุอมนะฮะยังคงเป็นพ่อใหญ่แห่งโอลด์แทฟฟอร์ด เฟร็ดเนี่ยมักจะได้ลงเล่นคู่กับทางสกอตต์แมคโทมิเน่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งทั้งคู่นั้นไม่ได้ใช่ตัวรับและก็ตัวรุก แต่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันถึงขนาดเบียดมิดฟิลด์ตัวกลางระดับแชมป์โลกอย่างทางปอลป๊อกบาออกไปทางด้านซ้ายเลยก็ว่าได้นะ โดยฟอร์มการเล่นไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นัก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บทจะดีก็เหมือนเอ็งโกโรกองเต้สิงเข้าไป บทจะร้ายก็ออกลูกเฟ้อฟ้าซุ่มซ่ามเซ่อซ่า พังทำอะไรงี่เง่านะฮะ ให้กับทีมเสียประตูอยู่บ่อยครั้ง แต่ทว่าเวลาสวมเครื่องแบบทีมชาติบราซิลนั้น ที่อุดมไปด้วยดาวดัง เขาคนนี้สามารถยึดตำแหน่งตัวจริง และก็แปลงร่างเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อยู่กับทางแมนยูนะ โดยสามเกมล่าสุดที่ลงสับตีนในเกมทางภารกิจนั้น ขอบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นของเฟร็ดนั้นเข้าขั้นใช้ไรเป็นบ้า จุดเด่นอยู่ที่การวิ่งผ่านเข้าหาบอล ว่าแล้วก็แย่งบอลตัดบอลพลางสร้างความรำคาญให้กับคู่แข่ง จนเสียจังหวะไป แถมมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าชาวบ้านเขาเลยก็ว่าได้นะ มิเท่านั้นก็ยังไม่พอ ยังกระหน่ำประตูใช้กับทางแมนยูอย่างสุดสวย ในเกมที่เฉือนคริสตัลพาเลซอีกต่างหาก ทีนี้ถามว่าทำไมเฟร็ดถึงระเบิดฟอร์มการเล่นอันเปล่งประกายแบบนี้ออกมาในช่วงหลังมานี้ อันดับแรกเลยเราทำความเข้าใจกันก่อนว่า คือไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สอง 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 เฟร็ดก็ยังคงจับคู่กับทางสกอตต์แม็กโทมิเน่เหมือนเดิม ความแตกต่างที่ผมเห็นก็คือเฟร็ดนั้นไม่ได้เป็นตัวรับที่ถอยต่ำลงมามากเกินไป เหมือนตอนนั้นลูกอม แต่ยังคงเป็นกุนซือในครั้งนี้ ซึ่งตอนนั้นลูกอมนั้นเป็นกุนซือที่ปอดแหกเกินไปหน่อย จึงมักใช้คู่หูแม็กเฟร็ดถอยต่ำเป็นตัวรับคู่กัน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของแผงหลัง แต่รูปแบบการเล่นของแมนยูนั้นจากการทำงานของกุนซือคนใหม่ ที่เห็นมาตั้งแต่เกมอัดอาร์เซนอลไปสามต่อสอง คู่หูแม็กเฟรดเนี่ยได้รับอนุญาตให้ขยับขึ้นไปบีบสูง แล้วไล่เพรสชิ่งคู่แข่งตั้งแต่แดนบน เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ซึ่งเฟร็ดเข้าไปชิดตัวคู่แข่งได้อย่างรวดเร็ว แถมแย่งบอลกับตัดบอลเก่งอยู่แล้ว ปัญหาคือตอนออกบอลนี่แหละครับที่ยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก บ่อยครั้งที่คุณพี่แกกระชากเสียงสบถจากท่านผู้ชมจากทางบ้านออกมาเป็นภาษาคลิงกอนโบราณประมาณว่าอะไรของมึงวะเนี่ย เวลาผ่านบอลไป ซึ่งบทบาทการเล่นที่แตกต่างจากเดิมช่วยเขานั้นแสดงความเป็น box to box ของตนเองออกมาแบบมากขึ้น ขณะที่รูปแบบเกมการเล่นที่ราล์ฟ รังนิกติดตั้งให้ลูกทีม ก็เอื้อให้กับทางเฟร็ดมีความเป็นตัวของตนเองเหมือนตอนรับใช้ทีมชาติบราซิล ซึ่งทางกุนซือราล์ฟ รังนิกคนนี้ต้องการนักเตะที่มากด้วยวินัยแบบนี้อยู่แล้ว หากโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ ก็จะมีประโยชน์ต่อทางแมนยู แถมเหมาะกับระบบการเล่นแบบนี้มากกว่าปอล ป็อกบาด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามในเมื่อคุณได้ชื่อมาว่าเป็นดาวเตะระดับเทพของแมนยูไปแล้ว คุณต้องทำให้สุดความสามารถอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ